คนเรานะ เวลามีอะไรก็ตามนะ ไม่ว่าจะเป็นเงินทอง ข้าวของเครื่องประดับ โทรศัพท์ รถยนต์ บ้าน หรือกิจการเนี่ย เวลาสูญเสียสิ่งนั้นไปเนี่ย มันทุกข์ ยิ่งกว่าตอนที่ไม่มีสิ่งเหล่านั้นซะอีกนะ ให้ลองสังเกตดู ตอนที่มีโทรศัพท์มี เครื่องประดับเพชรนิลจินดา มีรถ เวลาสูญเสียสิ่งนั้นไปนี่มัน มันทุกข์กว่าตอนที่ไม่มี หลายเท่าเลย ให้มองในแง่นี้เนี่ย การไม่มีเนี่ย มันดีเสียกว่ามีนะ แต่ว่าคนจำนวนส่วนใหญ่ก็ว่าได้เนี่ย เลือกที่จะมี เพราะถ้าไม่มีเนี่ยมันก็ทุกข์เหมือนกันนะ ไม่มีมันก็ทุกข์เพราะว่าเห็นคนอื่นเขามีกันแต่เราไม่มี จึงอยากมี อีกอย่างหนึ่งพอมีแล้วมันก็มีความสุข ไม่ว่ามีหรือได้อะไรมาก็ตามเนี่ยก็จะมีความสุข แต่คนส่วนใหญ่ก็ไม่ได้ตระหนักว่า สุดท้ายก็ลงเอยด้วยความทุกข์นะเมื่อต้องสูญเสียสิ่งเหล่านั้นไป แล้วจะไม่ให้สูญเสียเลยมันก็ยากนะ เพราะว่ามีกับหมดเนี่ยมันเป็นของคู่กัน ได้กับเสียนี่ก็เป็นของคู่กัน ไม่ว่ามีอะไรนะ สุดท้ายก็ ต้องหมด นะหรือว่าเสียสิ่งนั้นไป ไม่ช้าก็เร็วจะเพราะเหตุใดก็แล้วแต่ พอเสียไปก็ทุกข์นะ ทุกข์ยิ่งกว่าตอนที่ไม่มีสิ่งนั้น แต่ไม่มีก็ทุกข์ เพราะคนอื่นเขามีกัน และถ้ามีมันก็สุข คนเราก็ จึง หลงวนอยู่ในวัฏจักรนี้แหละ มีกับหมดได้กับเสียสุขกับทุกข์ ที่จริงถ้า เลือกจะเลือกที่จะไม่มีนะ ได้เนี่ยนะถ้าคนเราเลือกที่จะไม่มีได้เนี่ยมันก็จะไม่ทุกข์ แต่ว่าคนส่วนใหญ่ก็ ไม่สามารถจะทำอย่างนั้นได้ มันอยากจะมี อยากจะได้เหมือนคนอื่นเขา หรือว่ายิ่งกว่านั้นคือ มีหรือได้มากกว่าเขา เพราะว่ามี หรือได้มากกว่าเขามากเท่าไหร่เนี่ยก็มีความสุขมากเท่านั้น เสร็จแล้วก็ ตกอยู่ในความทุกข์ เมื่อสิ่งที่มีนั้นหมดหรือว่าผันผวนแปรปรวนไป แต่แล้วก็ตามบางครั้งเนี่ยเราก็จำเป็นต้องมีนะ อย่าง พระอรหันต์หรือพระพุทธเจ้านี่พระองค์ก็มีนะพระอรหันต์ทั้งหลายท่านก็มีนะอย่างน้อยๆก็อัฐบริขาร อันนั้นคือพระอันนั้นคือนักบวชฆราวาสก็เหมือนกันนะ ก็จำเป็นต้องมี เช่นจำเป็นต้องมีเงิน เพราะว่าถ้าไม่มีเงินก็ลำบาก สมัยนี้ก็จำเป็นต้องมีโทรศัพท์ เพื่อใช้ทำธุรกิจนะประกอบอาชีพ เดี๋ยวนี้แม้กระทั่งนักเรียนก็ต้องมีโทรศัพท์ เพราะว่าต้องเรียนหนังสือทางออนไลน์ ถ้าไม่ใช่โทรศัพท์ก็ iPad ในชีวิตจริงของคนเราเนี่ย มันก็จะเป็นต้องมีอะนะ อยู่ที่ว่ามากหรือน้อยนะขึ้นอยู่กับสถานะหรือว่า เพศนะ เช่นแต่เป็นเพศบรรพชิตก็ ความจำเป็นที่ต้องมีมันก็น้อยกว่าฆราวาส เพราะว่า มันเป็นสิ่งจำเป็น และสำหรับบางคนมันก็เป็นสิ่งที่ให้ความสุขในระดับหนึ่งด้วย อันนี้เมื่อคนเราต้องมีอ่ะ ทำยังไงจึงจะไม่ทุกข์ เพราะการมีเหล่านั้น ส่วนหนึ่งก็ต้องอาศัยการเตือนตนเตือนใจอยู่เสมอ ว่าสิ่งที่เรามีเนี่ยไม่ว่าอะไรก็ตามเนี่ย สักวันหนึ่งก็ต้องหมด หรือว่าเสียมันไป หรือเตือนใจเราอยู่เนืองๆว่า ไอ้สิ่งที่มีเนี่ยมันก็อยู่กับเราเพียงแค่ชั่วคราว เพราะว่าไม่มีอะไรที่ ยั่งยืนหรือว่าจีรัง พูดง่ายคือมันเป็นอนิจจัง เราลึกถึงอนิจจังไว้อยู่เสมอ มันก็ช่วยเตือนใจ แล้วก็ช่วย ทำให้มีภูมิคุ้มกันในจิตใจ ยามที่ต้องสูญเสีย สิ่งเหล่านั้นไป ถ้าไม่คิดไว้เลยไม่เตือนเอาไว้เลยเนี่ย ไปเพลิดเพลินกับการมีการใช้สิ่งเหล่านั้น วันดีคืนดีมันหายไปมันเสียไปหรือว่าถูกยึดไป โอ้มันจะทุกข์มากเลย แล้วมันก็ทุกข์กว่าตอนที่ไม่มีเสียอีก เตือนใจเรานะว่า สิ่งที่มีทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยมันอยู่กับเราเพียงแค่ชั่วคราว เพราะว่า แท้จริงแล้วเนี่ย เราไม่ได้เป็นเจ้าของ มันเลย หรือว่าให้ระลึกว่าเนี่ย เราเพียงแค่ เอาเข้ามาอยู่กับเราเพียงแค่ชั่วคราว จะเรียกว่าเช่าก็ได้ แต่ไม่ใช่เจ้าของ ถ้าเตือนใจแบบนี้เนี่ยว่า สิ่งทั้งหมดที่เรามีเนี่ยมันอยู่กับเราเพียงแค่ชั่วคราวเราไม่ใช่เจ้าของมัน อย่างแท้จริง ถึงเวลา มันไปจากเราก็ไม่ทุกข์มาก แต่คนเราเนี่ยก็ จะไม่ได้นึกถึงสิ่งไม่ได้เตือนตนแบบนี้เท่าไหร่นะจนกว่าจะ สูญเสียสิ่งเหล่านั้นไป แต่ก็ไม่สายนะที่เราจะเอา ความสูญเสียนั้นมาเป็นเครื่องเตือนใจว่า ทั้งหลายทั้งปวงที่กำลังมีอยู่หรือเหลืออยู่ และที่จะมีต่อไปเนี่ย มันอยู่กับเราเพียงแค่ชั่วคราว มันไม่ใช่ของเราเลยอย่างแท้จริง ยังมีผู้หญิงคนหนึ่งเนี่ย บ้านถูกน้ำท่วมหนักมาก ก็ไม่ต่างจากบ้านอื่นๆ หลายคนก็เสียใจคับแค้นใจ แต่ว่าเธอก็เสียใจไม่นาน เธอก็ได้คิดว่าเออ น้ำท่วมนี่มาสอนเรานะว่าไม่มีอะไรที่เป็นของเราอย่างแท้จริงเลย นะทรัพย์สมบัติที่มีมันก็อยู่กับเราเพียงแค่ชั่วคราว วันดีคืนดีน้ำก็พัดพาไป หรือว่าท่วมจนเสียหาย หรือไม่ใช่ไฟก็ไหม้ เธอก็เสียเยอะนะ รถนี่ก็ถูกน้ำท่วม ข้าวของในบ้านเฟอร์นิเจอร์ทั้งหลายก็เสียหายหมด แต่ว่า เสียทรัพย์ แต่ว่าได้ข้อคิดได้คติทำได้ปัญญา รถยนต์ก็หาใหม่ได้ ทรัพย์สมบัติหลายอย่างก็หาใหม่ได้ แต่ว่า ไอ้คติธรรมหรือปัญญาที่ว่าเนี่ยมัน มีเงินเท่าไหร่ก็ซื้อไม่ได้ เมื่อเธอได้คิดแบบนี้ได้ปัญญาแบบนี้เนี่ย ต่อไป พอสูญเสียอะไรอีก มันก็ไม่ทุกข์แล้ว เพราะว่าเตือนใจไว้ตั้งแต่ตอนที่มีสิ่งเหล่านั้น ตอนที่มีสิ่งเหล่านั้นหรือได้ อะไรมาก็เตือนใจไว้ก่อนว่าเออมันอยู่กับเราเพียงแค่ชั่วคราวนะ แล้วไม่นานก็จากเราไป เพราะไม่มีอะไรที่เป็นของเราอย่างแท้จริง พูดง่ายคือว่าไม่ไปยึดว่าอะไร ทั้งหลายทั้งปวงเป็นของเรา หลวงพ่อพุทธทาสท่าน พูดเป็นข้อคิดดีนะ ถ้าจะอยู่ในโลกนี้อย่างมีสุขนะ อย่าประยุกต์สิ่งทั้งปวงอย่าประยุกต์สิ่งทั้งผองเป็นของฉัน ถ้าจะอยู่ในโลกนี้อย่างมีสุขนะ อย่าประยุกต์สิ่งทั้งผอง เป็นของฉัน ก็คืออย่าไปยึดมั่น สิ่งทั้งหลายทั้งปวงเป็นของฉัน เป็นของกู มองว่าเราแค่หยิบยืมมา ใช้ชั่วคราว ที่จริงแม้กระทั่งร่างกายของเราก็เหมือนกันนะ ไปยึดเป็นของเราหรือของกูไม่ได้เลย เพราะว่าขืนยึดแบบนั้นก็จะมีความทุกข์ ในยามที่มันแก่ชราในยามที่มันเสื่อมในยามที่เจ็บป่วยหรือในยามที่มัน หมดลมนะ อะไรก็ตามที่เรายึดว่าเป็นของเราเนี่ย เรากลายเป็นของมันทันทีนะ อันนี้เคยพูดไว้หลายครั้ง แล้วลองพิจารณาดูว่าจริงไหม ยิ่งยึดมั่นถือมั่นว่า เป็นของเราของเรามากเท่าไหร่ เราก็กลายเป็นของมันอย่างแน่นหนา ทันทีเลย ทำยังไงเราถึงจะไม่เป็นของมันนะ ก็อย่าไปยึดมันว่ามันเป็นของเรา นะ โดยเพราะทรัพย์สมบัติเช่นเงินทองเนี่ย ถ้าเราเผลอเมื่อไหร่นะ เผลอไปยึดว่ามันเป็นของเรานี่เราเป็นของมันทันที เราต้องเปลี่ยนใหม่นะ ว่า เราไม่ใช่ของมันนะ เราเป็นนายมัน จะทำงั้นได้เนี่ยก็ต้องไม่ยึดมั่นว่า มันเป็นของเราพอเราไม่ยึดมั่นว่ามันเป็นของเราเราก็เป็นนายมันเลย หลวงพ่อคูณท่าน ท่านพูดดีนะท่านพูดถึงเรื่องเงินเนี่ย ท่านพูดอย่างเรียกว่าถึงลึกถึงคนมากเลย ท่านบอกว่า กูใช้เงินเนี่ยอย่างไม่มีเมตตากรุณาเลย กูใช้มันอย่างทารุณมาก เพราะมัน เป็นทาสของกูนะ กูเป็นนายมัน กูใช้คนเนี่ยกูมีเมตตานะแต่กูใช้เงินนี่ไม่มีเมตตาเลยไม่มีวันหยุดเลย ใช้มันแม้กระทั่งเสาร์อาทิตย์ ใช้ยังไงนะคือแจกนะ แจกท่านบอกเนี่ย นัดคนมารับเงินนะ ทุกวันเลย ต้องแจกให้ได้อย่างน้อยวันละหมื่นนะ นี่สมัยที่ท่านยังไม่ไม่ได้ มี ทรัพย์มากนะหรือมีคนบริจาคมาก ท่านพูดได้ เด็ดมากเลยนะ กูใช้มันอย่างทารุณมากเลย ใช้มันอย่างไม่มีเมตตากรุณา ใช้คืออะไรคือแจกนะ ถ้าเก็บเอาไว้เนี่ยนะ เราก็กลายเป็นทาสมัน คอยปกปักรักษามัน วิธีที่ ท่านจะ ขึ้นมาเป็นนายของเงินเนี่ยก็คือใช้มัน คือการสละคือการบริจาคคือการให้ เพราะไม่ได้ยึดว่าเป็นของกูเนี่ย หรือถึงจะมีความยึดอย่างนั้นอยู่ แต่ว่า ไอ้การสละออกไปการให้การบริจาคเนี่ย มันก็ช่วยลดความยึดมั่นนะในความเป็นของกู ฉะนั้นถ้าไม่อยากให้เราตกเป็นทาสของเงินเนี่ย หรือตกเป็นทาสของทรัพย์นี่ เราต้องใช้มัน ใช้มันอย่างทารุณเนี่ย ยิ่งดีเลยแหละ มันจะไม่มีโอกาสเผยอ นะขึ้นมา เป็นนายเหนือหัวเรา นี่เป็นวิธีการของของหลวงพ่อคูณนะ ซึ่งเราก็มาใช้ได้นะ เป็นวิธีการที่ ตัดช่องทางที่มันจะมาเป็นนายเรา แต่เราก็โดยด้วยการที่เราทำให้มันเป็นทาสของเรา ใช้มันอย่างทารุณ คือให้ ให้อย่างไม่มีวันหยุดเลยเสาร์อาทิตย์ก็ให้ให้ให้ มันก็เปิดปิดช่องไม่ให้ กิเลสตัณหาอุปาทานเข้ามาครอบงำจิต จนไปหลงผิดว่า เงินเป็นของเรา นี่นอกจากการตระหนักว่า สิ่งที่เรามีไม่ว่าอะไรก็ตามเนี่ยมีแล้วก็หมดได้แล้วก็เสีย อยู่กับเราเพียงแค่ชั่วคราว เราไม่สามารถจะเป็นเจ้าเข้าเจ้าของมาอย่างได้แท้จริงเนี่ย ในระหว่างที่มีในระหว่างที่ใช้มัน มีความสุข มีความสบาย ก็ต้องเตือนใจอีกเหมือนกันนะว่า มันเป็นสุขที่เจือไปด้วยทุกข์นะ ไม่ว่าสิ่งนั้นจะเป็นอะไรก็ตาม เงินโทรศัพท์บ้าน รถยนต์ให้ความสะดวกสบายกับเราแต่มันก็ เป็นภาระให้กับเราไม่ใช่น้อยเลย ภาระในการดูแล ภาระในการรักษา ยังไม่นับว่า ถึงเวลาที่มันสูญหาย หรือว่าเสียไปนี่ มันก็สร้างทุกข์ให้กับเรา มากกว่าตอนที่เรา ไม่มีมันสิ เมื่อเราตระหนักว่า ไอ้ความสุขที่มี หรือที่เกิดขึ้นระหว่างที่ใช้มันเนี่ยมันเจอไปด้วยทุกข์นะ เราก็จะได้ไม่ไปหลงยึดมัน หรือเพลินกับมัน มี ผู้ชายคนหนึ่งแกเจ้าของธุรกิจโรงแรมนะ แกมีความใฝ่ฝันที่จะเป็นเจ้าของโรงแรมมาตั้งแต่ วัยรุ่นแล้ว และสุดท้ายก็ดิ้นรนขวนขวายมาจนกระทั่งเป็นเจ้าของโรงแรม แล้วก็หลังจากนั้นก็มีกิจการอีกหลายแห่ง แต่โรงแรมเป็นสิ่ง ที่แกรักมาก แต่ต่อมาเนี่ยเกิดวิกฤตนะวิกฤตเศรษฐกิจจากโควิดเนี่ย โรงแรมได้รับผลกระทบมาก ขาดทุนไปมากมาย ตัวแกเองก็มีอายุมากแล้ว ไม่มีเวลาที่จะมาดูแล หรือว่าพาโรงแรมให้พ้นจากวิกฤต ลูกเองก็ไม่ได้สนใจเพราะลูกก็มีความ ฝันอย่างอื่น ทั้งที่โรงแรมเป็นธุรกิจที่แกรักมากนะ ไม่ได้คิดที่จะทำเงินหรือเอากำไรแต่ว่ามันเป็น เป็นกิจเป็นธุรกิจเป็นกิจการที่ชอบ ฝันมาตั้งแต่เล็ก แต่สุดท้าย ก็ต้องขาย มีคนถามไปว่าเนี่ยรู้สึกยังไงเนี่ยหลังจากที่ ขายโรงแรมที่รักไป ตอบดีก็บอกว่าโล่งอกเลยล่ะ <laughs> โล่งอกเลย ไม่ได้เสียใจเลยนะ จะคิดแบบนี้ได้เนี่ย หรือจะรู้สึกแบบนี้ได้เนี่ย ส่วนหนึ่งก็คงเพราะว่ารู้ว่า โรงแรมเนี่ยแม้จะเป็นสิ่งที่เขารักแต่ว่ามันก็ เป็นภาระเหมือนกัน ไม่ได้ฝันหวานว่ามันมีแต่ ความสุขหรือมันให้แต่ความสุข แต่ว่ามันก็เจอไปด้วยทุกข์ด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยพอ สูญเสียโรงแรมนั้นไปก็ ไม่ได้เสียใจกับรู้สึกโล่งอก แล้วก็ สามารถจะเดินหน้าต่อไปได้ มีอะไรก็ตามเนี่ยแม้ว่าจะให้ความสุขกับเราก็ เตือนตนหรือว่ามัน พิจารณาอยู่เสมอนะว่า มันก็มีความทุกข์แฝงอยู่ ทุกข์นี่มันแฝง อยู่ในความสุขเสมอ ไม่ว่าเรานั่งในท่าที่สบายแค่ไหน ให้ลองสังเกตดูเนี่ยอยู่ในท่านั้นไม่ได้นานหรอก เดี๋ยวก็เมื่อยแล้ว ไม่ว่าจะเอนหลัง นะพิงเสา ไขว่ห้าง หรือแม้ทั้งเอนกาย ลงนอนเนี่ย แม้แต่นอนเนี่ยซึ่งเคยคิดว่าเป็นท่าที่สบายนะ พอนอนไปสักพักก็ต้องขยับแล้ว เพราะมันเมื่อยถ้าไม่เมื่อยถ้าไม่ขยับก็จะเมื่อย ไอ้ความเมื่อยที่ปรากฏเนี่ยมันก็คือทุกข์นั่นแหละ ที่มันแฝงอยู่ในความสุขหรือความสบาย ซ่อนอยู่ในท่าที่เรารู้สึกว่าผ่อนคลายที่สุด ทุกข์ที่มันเจออยู่ในสุขอยู่เสมอ มันก็คงเหมือนกับ กินปลาเนี่ยมันก็ต้องมีก้างนะ ถ้าคนที่ไม่รู้ว่าปลามีก้างเนี่ยนะ ก็อาจจะโดนก้างติดคอ แต่คนที่รู้ว่า ปลามีก้าง ก็จะกินอย่างระมัดระวัง ก็ทำให้ไม่ต้อง เจอความทุกข์เพราะว่าก้างติดคอ อันนี้ก็หมายความว่าคนเราจะมีอะไรก็มีได้แต่ว่าก็ขอให้มี อย่างรู้เท่าทันรู้เท่าทันในความเป็นอนิจจังของมัน แล้วก็รู้เท่าทันในทุกข์นะที่มันซุกซ่อนอยู่ ที่มันแฝงอยู่ นี่ถ้าเราเตือนใจอยู่เสมอนะ ว่าอะไรๆก็ไม่เที่ยงสิ่งที่เรามี ก็ไม่เที่ยง ไม่ใช่เฉพาะสิ่งที่มีอย่างเดียวนะสิ่งที่เราเป็นด้วย เป็นอะไรก็ตาม นะโดยเฉพาะเป็นในสิ่งที่ใครๆอยากจะเป็นปรารถนาจะเป็นเนี่ย เช่นเป็น อธิบดีเป็นปลัดกระทรวงเป็นผู้ว่า นะ ไม่ว่าจะเป็นอะไรพวกนี้มันก็กลายเป็นอื่นได้เสมอ เพราะเป็นของชั่วคราว แต่ถ้าไปหลงคิดว่าเราเป็น ถ้าไปหลงคิดว่ามันเป็นของเราจริงๆนะ อันนี้จะทุกข์มากเลย อย่างที่เคยเล่าเนี่ยผู้ว่า จังหวัดใหญ่จังหวัดหนึ่งจังหวัดเกรด เอ พอ พอเกษียณเข้าไปนี่ กลายเป็นคนธรรมดานี่ เสียศูนย์ไปเลย ทำใจไม่ได้เพราะว่าอำนาจที่เคยมีหายไปหมดบริษัทบริวารที่เคยห้อมล้อมก็หายไปหมด เพราะไปหลงคิดว่า เราเป็นอย่างนั้นจริงๆทั้งที่มันเป็นแค่สมมุตินะ แม้กระทั่งนะสมณศักดิ์นะ อันสูงส่งนี่ก็เหมือนกันนะ มีเรื่องเล่าว่านะหลวงพ่อโตเนี่ย ในบั้นปลายชีวิตของท่านท่านก็ได้รับ พระราชทานสมณศักดิ์เป็นสมเด็จพระพุทธสมเด็จพระพุทธาจารย์ ก็สูงมากนะ วันหนึ่งเนี่ย ท่านได้รับนิมนต์ให้ไปสวดในสวนแห่งหนึ่งแถวราชบูรณะ ต้องพายเรือเข้าไป ผ่านคลองเล็กๆพายเรือเข้าไปทางคลองเล็กๆคลองหนึ่ง ท่านก็เอาพระยศไปด้วย เพราะเป็นงานใหญ่ บอกว่าวันนั้นเนี่ยคลองมันน้ำมันลด เรือเข้าคลองไม่ได้ทั้งที่เป็นเรือเล็กเรือสำปั้นเนี่ย ทั้งที่มีลูกศิษย์นะพายเรือแต่ว่าลูกศิษย์ก็เข็นเรือไม่ไหว ท่านก็ลงไปเข็นเรือด้วย คนแถวนั้นเห็นเนี่ย ก็จำท่านได้ก็ตะโกนกันว่าเนี่ยบอกต่อๆไปว่าเนี่ยสมเด็จเข็นเรือโว้ยสมเด็จเข็นเรือโว้ยเพราะไม่เคยเห็น หลวงพ่อโตนี่ท่านได้ยินท่านก็เลย พูดกับคนชาวบ้านแถวนั้นว่าเนี่ย ฉันไม่ใช่สมเด็จจ้านะ ฉันชื่อขรัวโตจ้า สมเด็จน่ะอยู่ที่เรือแล้วท่านก็ชี้ไปที่พัดยศที่ ปักไว้นะที่ตั้งไว้ตรงกลางเรือ คือท่านได้รับพระราชทานสมณศักดิ์เป็นสมเด็จนะแต่ว่า ท่านก็รู้ว่าเป็นแค่สมมุติท่านก็ไม่ได้สำคัญมั่นหมาย รู้ว่าเป็นแค่หัวโขน ถ้าคิดแบบนี้ถ้าทำใจแบบนี้นะ ถึงเวลาที่ แปลเป็นอื่นหรือสูญเสียสิ่งที่มีไปหรือสูญเสียสิ่งที่เป็น มันก็ไม่ทุกข์นะ เรามีอะไรก็มีได้นะแต่ว่าต้องมีให้เป็น ถ้ามีไม่เป็นก็เป็นทุกข์ เป็นอะไรก็ตามต้องเป็นให้ถูกนะ ถ้าเป็นไม่ถูกก็ ยากที่จะมีความสุขได้ เพราะนั้นไม่ว่าจะมีหรือเป็นอะไรก็ตามนี่ก็ให้เตือนใจอยู่เสมอว่า มันเป็นของไม่เที่ยงนะมันมาแล้วก็หมด ได้แล้วก็เสีย เป็นของไม่ยั่งยืน แม้มันจะให้ความสุขกับเราแต่มันก็เจือไปด้วยทุกข์ และสุดท้ายเมื่อสูญไปเสียไปก็มีแต่ทุกข์สถานเดียว ถ้าไปยึดมั่นถือมั่น มัน แต่ถ้าไม่ยึดมั่นถือมั่นว่ามันเป็นของเรา นะ ในทางตรงข้ามนะ รู้จักใช้มันใช้มัน เยี่ยง เยี่ยงนายนะใช้มันในฐานะผู้เป็นนาย มันก็ยากนะที่จะมีความทุกข์ในสิ่งที่มีหรือสิ่งที่เป็น อ่ะเย็นนี้พูดเท่านี้